บางคนบอกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แพง บางคนบอกว่าถูก ไม่กล้าใช้ โอ้ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราซื้อราคาตั้งน้ำหอมหลักหมื่น หรือน้ำหอมหลักหลายพัน ทุกคนฟังให้ดีนะคะ น้ำหอมของนพเก้าเป็นน้ำหอมอโรมาเทอราปี เป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมผ่อนคลาย เป็นน้ำหอมเหมือนเวลาเราเข้าสปาค่ะ
อืม
เขาก็จะแบบผ่อนคลายเราอย่างเงี้ยค่ะ สอง เป็นน้ำหอมที่ใส่ทองคำเปลวนะคะ ทองคำบริสุทธิ์แท้ๆนะคะ สาม น้ำหอมสายมูของนพเก้าไม่ใส่แอลกอฮอล์ ใส่น้ำมันอโรมาเทอราปีแทน ทำให้คนใช้ผ่อนคลายหลับสบายหลับลึก แล้วที่สำคัญ ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียน เคารพบูชาสิ่งที่เราใช้กราบไหว้เคารพบูชาสิ่งที่เรากราบไหว้หรือว่าสวดมนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช้ใช้แทนดอกไม้เลย
ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนได้เลย
ครับ